ตรงนี้จะต้องเป็นไม่ประมาณ 1 เซนอันนี้ข้างนี้ไม่ได้แล้ว
เซ็นได้ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไป
เซ็นเราหมดใช่ไหม
เอออ้าวบอยยังไม่ได้เสร็จ
เหมือนกับไป mix ไปทำอย่าง
เอาเซ็นให้แต่
นี่หว่า
อื่นหรือขายเองอ่ะ
คนอื่นบอยไม่เซ็นเลย
เฮ้ยของเราไม่เสร็จเรากิน
ขายเองหรือขายหน้าบ้าน
เรายังไม่รู้เราก็ถ้าตัดอย่างนี้แล้วเราก็วัดตรงกลางนี้ก่อนได้ขีด
ใช่ใช่
อันนี้พอได้
เพราะนี้เห็นไหมล่ะมันบางไป
นั่นบาง
ใช่อันนี้พอได้อันนี้ได้อยู่แล้วพอเราเก็บอะค่ะมันก็ จะยุบลงไปอีกนิดนึง
โอเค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 
คอนโดคอนโดอย่า
โอเค
คอนโดก็ห้ามแตะ
บางบัวทอง บางบัวทองกับบางแค
อันเนี้
ไม่เป็นไรอันเนี้ย
ยมันแต่งได้ง่าย ง่ายง่ายเพราะอะไร เราสามารถที่จะไม่ต้องไปขูดก็ได้เราแต่ง
เรามาออกแบบเราเลย
รอบปุ๊บมันจะไม่ไปเลย แล้วใบมันจะเสียไง เราถ้าเป็นอย่างนั้นเราแก้
บ้านเราบ้างอะไรบ้างก็ได้
เอาตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ให้มันถึงจุดก่อน
ไปบอก 5 บาท ตรงหลังบิ๊กซีนะครับ
หลังบิ๊กซีครับหลังบิ๊กซีข้างบ้าน
อ๋อ ถ้าวิ่งไปในนี้ยังจะมีอยู่
เ
เกือบเลย
โดนแล้ว
กือบทะลุอ่ะ
เกือบแล้วยาย
อันนี้ยิกๆเลยได้ไม่ต้องนั่นนั่นนี้
ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันจะเบี้ยว
ไม่ตรงใช่ไหม อันนี้เบี้ยวหน่อยนึง
ก็พยายาม พยายาม
เบี้ยวหน่อย
พยายามหาให้มันให้ได้
มันสูงไหม
เดี๋ยวต้องเอาไอ้อันใหญ่เนี่ยคอยเชียร์หน่อยไม่ได้ เอาอันใหญ่คอยเชียร์ไง
เออของเขาได้แล้วของเขาได้นะ เออแขนกำลังแขนเขาดีจะใจป่ะกำลังแขนเราไม่ค่อยดี
น้าเอียงแล้วของน้า
นะ แรงไหมแรงมาก
ครับ เนี่ยข้างนี้หนาต้อง บิดเขาบอกให้เอาตรงนี้
เบามือเป็นธรรมชาติจ้า
นะ
จ้าเบามือธรรมชาติ
มันจะขาดนะ
เบามือ
โอเคไหม
โอเค
โอเคไหมครับ
พอ
ผ่านนะ
ผ่าน
ปึ๊บมันก็จะไป เอาบามได้แล้ว
ตรงไหนกว้างตรงไหนแคบเราก็ฝืนเอา
ต้องฝืนนิดๆนั่นแหละ
ฝืนให้มันกิน
อ่างผสมปูนหนึ่งใบ
เนี่ยนี่ร้องเลยเนี่ยไม่ต้องถุงมือหรอก ร้องเนี่ยร้องเจาะต่อเราไปน่ะไป
ไว้ มาเก็บ
มันสำคัญอยู่ตอนเนี้ย ตอนขึ้นรูปเนี่ย
อ้าว
พอขึ้นรูปได้เป๊ะแล้ว
ไปเธอมาพาต่อ
เดี๋ยวทีหลังพอไปตัดก้อนแล้วเนี่ยมันจะไปไว
เสร็จแล้วเนี่ย
ก็นั่นไป
แป๊บเดียว
เข้าดิเข้าไปเข้าไป
ขึ้นรูปนี่แหละถ้าเจาะใหญ่ๆเลยมันจะไม่ไปมันต้องนำต้องมีดอกนำก่อน ดอกนำแล้วไป
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วอ้าว
ถึงเวลาเราใช้เครื่องก็ไม่ได้นะสว่านนะจี้ปื๊ดมันดึงไปหาเลยเหมือนกันมันดึงปึ๊ดทะลุเลย ทะลุเลย
หมุนอีกหมุนอีก
แก้กับอันนี้หน่อย แก้ กับที่ตรงนี้ ได้
อืม นี่เข้า
ตรงไหนมันกว้างกว่าแล้วก็ฝืนแถบนั้นให้ได้
ถ้าทำกลมตาจะไม่เอียงละตาตรงเป๊ะ <laughs> ตาไม่เอียง
พอแล้วมั้ย
ยังฮะยัง
ยัง
เอาไม่จบมิดมั้ง
ไม่มิดไม่มิด
อย่ามิดนะ
แค่น็อตใช่ไหม
ครับ
แค่น็อตยึดก็หมด
ปัดมัน ให้รอบมันนะ ออกกำลังกายบ่าไปในตัว โอเคพอ
เอา ดูขอบมัน ตรงๆหน่อยตรงๆหน่อยดูตรงๆดิเดี๋ยวมันกินขอบขอบได้ขอบนึงไม่ตรงอีก เดี๋ยวแถบนี้จะบาง จัมโบ้นี่ประมาณเท่าไหร่ โอ้ถ้ามาแบบนี้สบาย
นั่น
ฮะ
เขามีการ อันนี้วัดได้อันนี้วัดดู
ประมาณเหมือนเศษใส่ถุงธรรมดา
ระดับกึ่งกลาง
เข้าใจเข้าใจแล้วเหมือนที่บ้าน บ้านเราใหญ่แล้วใหญ่
ต้องให้ตรงต้องให้ตรงถ้าไม่ตรงเนี่ย
ผ่าเศษก็ได้ เศษแบบนี้แหละ
เห็นป่ะ
แต่คราวนี้มันแบ่งเป็น
เบี้ยวอะ
มันจะไปเลยเพราะ
แต่เราก็
มันสู้แรงคนไม่ได้หรอก
เรา
ตะเกียบมันไปกด
ทำลูกได้
<laughs> ใช่มันสู้แรงคนไม่ได้มันก็ได้มา
มันต้องแบบผ่อนคลาย
ใช่ อันนี้มันเบี้ยวแล้ว
มันต้องเหมือน
ไปเสีย ใช่ หมุนให้รอบคุณก็ตั้งให้ตรงตั้งไอ้ตัว
นี่เมื่อวานอย่างนี้
สี่เหลี่ยมแล้วก็แต่งให้
เนี้ย
ผ่าเลย
สวยงาม
สายต
ไม่ต้องผ่า
แต่ยาวกลมๆเหมือน
าเนี้ยให้มันได้
ไม่ได้ผ่า
ที่เราทำ
center
ครึ่งผ่าเอาให้ได้ฉาก
เทศบาลน่ะเราต้องเอาเลื่อยตัดขอบ
แล้วก็หมุนไปรอบๆใช้วิธีการจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้
ผมทิ่มอันนี้ไปทิ่ม ไปทะลุเลยไงวันนั้นน่ะ
เออ
Center เรา
ไม่งั้นมันจะ
ไม่ตรง
มันจะไวของเราแต่
ใช่
เบี้ยวไปแล้วเวลาเราไปแต่งเนี่ยมัน
เธอยังไม่ เท่าไหร่เธอยังไม่รู้ใช่ไหม
ยากแล้วไง
เหมือนเราเนี่ยเรารู้เราเคยทำ
เวลาแต่งก็ต้องแต่งข้างในให้ได้ก่อนปุ๊บ
แล้วแป๊บเดียว
แล้วไปหาข้างนอก
เราก็เงียบแป๊บเดียวนั่นแหละ
พยายามตั้งให้ตรงอย่างเงี้ย คือพื้นฐานตัวนี้ก็ทำง่ายแล้วปุ๊บเดี๋ยว คือขอให้เจาะได้ปุ๊บข้างนอกนี่จะมันแต่งง่าย
แสดงว่าใจยังไม่นิ่ง
ใช่
ยังเป๋ไปเป๋มาอยู่
มันก็ มันไม่เกิดความชำนาญเดี๋ยวมันชำนาญแล้วมันก็ไปได้
เรื่องกันอย่าพึ่งดิพี่น้อยก็ต้องรอแว่นตาก่อน
ต้องรอแว่นตาก่อนเนี่ย
เออเพราะว่าแว่นตาแล้วรอ
ได้แล้วได้แล้วได้
แต่พี่เห็นอยู่
แว่นตา
รอแว่นตาอยู่
แต่ว่ามือ
มือเรามันไม่นั่น
มันเหมือนกับเกียร์หนึ่งเกียร์สองแหละ
นี่
ใช่ไหมป้าก็
อีโต้คมมีดบางหมดเลย
เออ
มันสั้นนะ
เนี่ยสั้นตอนนี้
ลอง
เออ
ยาว
ตรงนี้กำลังแขนแล้วมันไม่มีไงเข้าใจป่ะ
ต้องตรง เมื่อกี้ก็บอก
ครับ
เนี่ยทำมันนี้
เนี่ย
จะดีสุดไอ้เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวทั้ง
วงเวียนนะไอ้ที่นักเรียนน่ะที่เราเคยเรียนน่ะ
ได้กล้ามหน้าท้องหาย
ตั้งแล้วก็ได้
ผมออกตัวนี้มาปุ๊บ การปวดเมื่อยหัวไหล่นี่หายไปเลยนะ
หายไปเลย
ไหลไม่ติด
ใช่
จากที่เราเคาะ
เพราะว่าปกติเราจะทำมือเดียวไง
ทำอันนี้แล้วไหลไม่ติด ไหลไม่ติด
เราทำอะไรมือเดียวนะ
จะใช้แขน
มันก็จะปวด
มันต้องแบบเขาเรียกว่า
แขนไปข้างหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่กดมัน
เหมือนบริหารไหล่ไปใน่
ใช
มันไม่กด
ตัวเลยแหละ
ใช่
มันต้องให้ผิว
กดหมุนยาวๆ
เปิดเพลงไว้ด้วยน่าจะดี
เออเนาะยึ่ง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 
ปกติก็จะมีวิทยุ
จริง
พอมันเอี้ยวนิดนึงมันก็นั่นเนาะ
โอ้ถ้าเราเข้าโครงการเขาใช่ไหม
มันก็ไม่ตรง
โอ้ ถ้าโครงการได้ประจำ
เอี้ยวไปเลยครับพอนั่น
ใจต้อง
ใบมันคมไง
แต่ที่เราทำเทศบาลเรามีที่ไอ้อันเล็กๆขูดไงขูดแต่งให้ดีไง
ถ้า เรา
เออ
เนี่ยได้ละ
อันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆอ่ะ
ได้แล้ว
มือเต็มเลย
ครับ
แบบที่ขูดกับมะพร้าวเห็นป่ะ
ตอนนี้
แค่ 2-3 ทีเหมือนออเดอร์ไม่ค่อยมีเราก็นั่งทำ
ก็กด
สบายมาก
แล้วใช้ตัว
ไม่ต้องไปใช้เลื่อยใหญ่ก็ได้
ที่ออกคำสั่งกดตรงนี้
ใช่ป่ะ
ก็ได้ครับก็ได้
เนี่ย
อันนี้ซื้อ ประมาณเท่าไหร่
อาจารย์ทำเหมือน
2-3 พันก็ได้นะพันกว่าบาทก็มี
มันง่ายจังมัน
มันง่ายจังนะ
เหมือนมันง่ายจัง
อยากจะเล่นวิดีโอเนี่ย
พี่แจมเน้นมากเกรงไง
ไม่งั้นมันไม่นิ่ง
นี่เรื่อยอย่างงี้ใช่ป่ะครับ
ใช่
อย่างเงี้ยเกรงแบบ
มือ
อันนี้ถ่ายเลยถ่ายไปแล้วเข้าไปตัดต่อทีหลัง
เราต้อง ไป
ใช่ครับ
ไป
มันก็มีจะเปิดสร้างราย
ตอนนี้
ถ้าเบี้ยว
ได้แต่ว่า
เพราะอิฐไง
มันจะเบี้ยวไปหมดเลยนะ
ทีนี้อยาก
เรา
ยัน
ทำแล้วเนี่ย
เรียกว่าอิฐได้นะ
นู่นเลยนะ
จากที่ไม่เคยสนใจ
ครับ ก็คือต้อง หาจุดใหม่ถ้าเบี้ยวแล้วก็ต้องหาตัวนี้ให้ได้
เที่ยวไปวัยเกษียณ
แล้ว เวลาลากลงมาก็ต้องดูเส้นล่างด้วย
ไปคิดได้ปิ๊งเลย
ตัวนี้มันลึกยัง
ลึกแล้วครับอาจารย์ลึกแล้ว
เขียน
ให้อีกฝั่งอาจารย์
จับไว้นั่นเลยมือหนึ่งไม่ใช่ลืมมือเลยมือเดียวจับมือหนึ่ง มันไม่ตรงก็หมุนไปสี่หมุนนะ
ยายถนัดซ้ายไง ซ้ายที่ไหนอ่ะขวา
จับไว้มือหนึ่ง
มันตรงก็จะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปแต่ง
เดี๋ยว
เออนะแล้วก็ลากมา
ไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะ
ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวหมุนเอา
เนี่ย
หมุนเอา
แค่นี้ มันจะไปตามร่องของมันเองไง แต่ถ้าคุณกดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป๋
กลับไปเรื่อยๆเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่ง
ปีไม่เป็นไรจะแต่งเอา
ถ้ากดเมื่อไหร่นะมันจะเป๋เลย
อาจจะขึ้นได้ค่อยเบา
หัวลงนั่งท้ายลงนั่ง
ลากหัวลากท้าย อย่างเบา
ปกติผมใช้อันนู้นแป๊บเดียวน่ะ ก้อนนึงไม่ถึง
กลับปะล่ะกลับด้านไหม กลับได้ยัง
กลับ กลับของบอยจะเป๋แล้ว
ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณต้องกลับหา
เป๋เอา
หาร่องให้ได้
มันจะเป๋ไง
ลากยาวๆลาก
อย่างนั้นดิแต่มันไม่ได้
ให้ลากยาวๆอย่างนี้นี่บอย
เอากลับป่ะกลับป่ะกลับไหม
กลับเลยกลับแล้ว
ขายจะไปไรก็ผมไปที่หลัง ก็ผมไปที่หลังนี่เขาเป๋มาแล้วนะ
เพราะเวลาเลื่อยอย่างนั้นร่องมันจะไปเลื่อยเลยร่องมันใหญ่ ถ้าดึงอย่างนี้ทีเดียวเนี่ยร่อง
ยาวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
พอดีเป๊ะเลย
ยาวอย่างนี้เลยใช่ไหม นี่นะ
ใช่
จิกลงไปแล้วก็ ลาก
ตรงนี้ก่อน
ลากหลังไม่ตรงแล้วลูก
ถูกไหม
หน้ามัน
เลี้ยงมัน แค่นี้มันก็เรียบแล้ว ใช่ไงเขาตั้ง
ไม่ตรง
ไม่ตรง วิธีแก้เราต้องแก้เปลี่ยนไปเลย
จานลวกทำไม่คืน
อันนี้มันแก้กลมไม่ได้แล้วไงถ้าแก้กลมมันบาง ใช่แก้ต้องแก้แบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวกระดาษฟาง
มีหลายเหลี่ยมแล้วจะ
อย่างเงี้ย
ถ้าขูดแต่งเรียบก็เอานั้นแถบหนึ่งขูด
เดี๋ยวเอาบล็อกไป
เนี่ยอย่างเงี้ยเวลามันแก้ยาก
ไม้เลย
ครูได้เอาคนสอนป่ะ
ไม้ให้ได้ฉากให้ดีที่สุด เพราะว่าแล้วก็มาเลื่อยเหมือน ลุงเขาเนี่ย จะได้ไว บางคนจะตัดทีละอันละอันละอัน
อยู่ด้านหน้าเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ได้ไหม นี่คุณแม่ด้านหน้าเลยจะได้เห็นค่ะ
นะ
นี่ข้างหน้าเลยจะได้เห็นค่ะตัวเล็กๆมาเลยค่ะ
เรื่อง
อันนี้ที่เทศบาลเพราะว่าเราจะตั้งอะไรนะวิสาหกิจชุมชนกันต้องทำยังไงบ้าง
ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจมากค่ะ เดี๋ยวแวะไปเดี๋ยว
อ๋อได้เยอะเลย ได้ เวลานั้นมันแตกแล้วมันแหว่ง ถ้าเราไม่ตัดอย่างเงี้ยมันจะแหว่ง
กลมแล้ว
ไอเดียใหม่
รูปร่างนี้ก็ได้
นะนี่นะสวยสวยเนี่ย
ไอ้นี่คือหกเหลี่ยม ตรงหกเหลี่ยม
ปลอดภัย
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องทำให้เท่ากันนะ
สวยแล้ว
มันมีอยู่นะตรงเนี้ย อันเนี้ยเวลาแต่งกลมมาให้วางเรื่อย45 องศา คือ ผมให้วางนี้เพราะอะไร มันเหมือนบรรทัด แล้วก็เลื่อยนี่จะเลื่อยง่ายไม่สะดุด แต่ถ้าไปดันเมื่อไหร่เนี่ย การบังคับมันจะไม่ได้ แต่ถ้าใช้วิธีการ ถอยหลังลาก45ออกมาเนี่ย มันจะได้เป๊ะ ออกมาโดยที่ว่า ถ้าเราไปอย่างเนี้ยบางทีมันปื๊ดมันไปเว้าเลยนะ เว้าก็คือเสียเลย นะแต่ตัวนี้เราบังคับได้ เราบังคับได้ คนมียางอยู่แล้วก็ทำอย่างนี้สบายแล้วเก็บน้ำไว้ในนี้เวลานั้นก็ แต่ ถ้างานกลุ่มเป็นอย่างนี้ดีกว่า งานกลุ่มรวมทำ
หักกระดาษทราย
ตัวนี้ดูตัวนี้มันบางแล้วก็เอาตัวนี้ให้มันเท่ากันตัวนี้ตัวนี้ให้เท่ากันแค่นั้นแหละ
ถ้าเกิดมันบางปุ๊บมันจะจับ
เราค่อยมาปรับตัวของเรา ถ้าเราได้
ซ้าย
แล้วก็ดาบทราย
มันน่าจะจมอยู่ในบ่อแหละ ตัวนี้อ่างนั่นแหละ
กระดาษทราย
ตัวแตกขึ้นนั่นแหละ
ไอ้อย่างเงี้ยขัดรอบแรกอ่ะ
เตรียมเครื่องมือเนี่ย
ขัดที่มันเป็นรอยเยอะๆ
อาจารย์ไม่ได้พักตรงนี้เหรอครับ
ป่า
แล้วข้างในนี่เราขัดหน่อยหรือเปล่า ขัดหน่อยใช่ไหมครับ
ใครจะลองต่อไป
ลุง วันศุกร์ทำเลยนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่าง
ดีอย่างมันได้ดีอย่างมันไปโค้งไปอันนี้ด้วย
ใช่
อ๋อถ้าอันนี้ใหญ่อย่างนี้เราก็ตัดครึ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลย ได้นะ ครึ่งใหญ่
ถ้าเป็นมีดเราธรรมดาดิฟันไปดิ
ไอเดียบรรเจิด
ก็จะเป็นวัสดุของเหลือใช้ ที่ไม่ต้องทิ้ง
ป้าอ่าน ปั่นหมู่บ้านหายไปไหน